มิเกล โอยาร์ซาบัล บทกวีแห่งชัยชนะของสเปน มิเกล โอยาร์ซาบัล ซัดสองประตู สเปนเกือบจะจองตั๋วไปฟุตบอลโลกได้สำเร็จด้วยการถล่มจอร์เจีย สี่ประตูต่อศูนย์ สเปนคว้าชัยชนะมาแล้ว ห้า นัด ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยเอาชนะจอร์เจียในเกมรองสุดท้ายที่ทบิลิซี ผลงานอันน่าประทับใจของโอยาร์ซาบัลในค่ำคืนนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยให้ทัพกระทิงดุคว้าชัยชนะได้อย่างสง่างาม แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้สเปนเดินหน้าเข้าใกล้การคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก มากยิ่งขึ้น เราต้องพูดถึงมิเกล โอยาร์ซาบัลกันอย่างจริงจัง ย้อนกลับไปในวันที่สเปนเจอกับจอร์เจีย เขาทำสองประตูและแอสซิสต์ได้สำเร็จ แถมยังยิงไปแปดประตูและหกแอสซิสต์ในแปดนัดหลังสุดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปน กัปตันทีมเรอัลโซไซดาดคนนี้สมควรได้รับการยกย่องมากกว่านี้มาก แต่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไป ประตูสู่ประวัติศาสตร์ในค่ำคืนที่ท้องฟ้าเปิดกว้างที่กรุงทบิลิซี สเปนได้ร่ายรำบทเพลงแห่งชัยชนะที่ดังก้องกังวาน ลูกบอลไหลเคลื่อนไปตามจังหวะของการประสานงานที่พลิ้วไหว เสมือนบทกวีที่ร้อยเรียงท่วงทำนองแห่งชัยชนะ มิเกล โอยาร์ซาบัล กองหน้าจอมเก๋าก้าวออกมาเป็นตัวเอกในคืนนั้น เขาเริ่มต้นการแสดงโดยการสังหารจุดโทษอย่างเยือกเย็นในนาทีที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการปลุกความหวังของทีมให้ลุกโชน และยังเป็นการยิงประตูฉลองการลงเล่นนัดที่ ห้าสิบ ให้กับทัพกระทิงดุ ฟอร์มของสเปนเต็มไปด้วยความงดงามและประสิทธิภาพ พวกเขาครอบครองเกมด้วยการจ่ายบอลสั้นและแม่นยำ ทำให้จอร์เจียต้องตกอยู่ในร่มเงาของกระทิงดุ มาร์ติน ซูบิเมนดี้และเฟรันตอเรสช่วยกันทำประตูเพิ่มในครึ่งแรกอย่างไม่มีข้อกังขา ทำให้ทีมยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในช่วงครึ่งหลัง สเปนยังคงครองเกมได้อย่างต่อเนื่อง โอยาร์ซาบัลได้แสดงความสามารถอันโดดเด่นอีกครั้ง หลังผ่านไปเพียงหนึ่งชั่วโมง พวกเขาก็ทำประตูที่สี่ของค่ำคืนนี้ได้สำเร็จ เขาลอยตัวขึ้นโหม่งจากลูกครอสบอลของเฟอร์รานอย่างนุ่มนวล โดยลูกบอลกระทบเสาก่อนจะไหลเข้าประตูไปอย่างสง่างาม ขณะที่มามาดัชวิลลี่ทำได้เพียงมองดู ประตูนี้เป็นบทสรุปของค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมของมิเกล และการแสดงที่สมบูรณ์แบบของสเปน ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การคว้าสามแต้ม แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวา และความสามัคคีของทีมชุดนี้ พวกเขาผนึกกำลังกันเพื่อบรรลุเป้าหมายเดียวกัน ราวกับภาพวาดที่ศิลปินบรรจงสร้างสรรค์อย่างตั้งใจ เป็นบทพิสูจน์ว่าแม้ในวันที่ขาดผู้เล่นคนสำคัญ ทีมก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นระดับสูงเอาไว้ได้ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้สเปนเข้าใกล้การคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก มากยิ่งขึ้น การแสดงของโอยาร์ซาบัลและผองเพื่อน คือการประกาศศักดาต่อสายตาทั่วโลกว่า พวกเขาพร้อมแล้วสำหรับเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต มิเกลคือผู้ประพันธ์บทกวีแห่งชัยชนะบนผืนหญ้าด้วยท่วงท่าการเล่นที่เปลี่ยนไปด้วยความสง่างาม และเป็นผู้จุดประกายความหวังให้กับทีมชาติสเปน ความสงบเยือกเย็นยามเผชิญหน้า เขามีความสามารถพิเศษในการเปลี่ยนสถานการณ์คับขันให้เป็นโอกาสสำคัญ และทำประตูได้อย่างเด็ดขาดเมื่อทีมต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนัดชิงชนะเลิศยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ลูกยิงของเขาส่งสเปนสู่บัลลังก์แชมป์อย่างยิ่งใหญ่ วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนอกเหนือจากการจบสกอร์แล้ว เขายังโดดเด่นเรื่องการสร้างสรรค์เกม มีสายตาที่มองเห็นช่องทางอันตราย และสามารถจ่ายบอลทะลุช่องให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างแม่นยำ พรสวรรค์ที่ซ่อนเร้น แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าซุปเปอร์สตาร์คนอื่น แต่เขาก็เป็นเพชรเม็ดงามที่ทำงานหนักและสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง โอยาร์ซาบัลจึงเป็นมากกว่านักฟุตบอล เขาคือนักเล่านิทานที่รังสรรค์เรื่องราวอันน่าจดจำด้วยฝีเท้า ความฉลาดและความมุ่งมั่น เรื่องราวของเขาอาจไม่ถูกเล่าขานด้วยแสงสีฉูดฉาดอย่างปีกจรวดสองข้าง อย่างลามินยามาลและนิโกวิลเลียม แต่เขาคือแกนหลักที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เขาคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง จนเกือบจะต้องแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสที่เอ็นไขว้หน้าเข่าซ้าย ระหว่างการฝึกซ้อมกับเรอัลโซไซดาด การบาดเจ็บครั้งนั้นทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดและพักฟื้นเป็นเวลานานถึงประมาณ เก้า เดือน เขาพลาดการลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบห้า นัด แต่ก็สามารถต่อสู้เอาชนะมันมาได้ และจากผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าตนเองอาจไม่มีอนาคตในอาชีพนักฟุตบอล เขากลับมาเป็นฮีโร่ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยการยิงประตูชัยเหนือทีมชาติอังกฤษ บทกวีแห่งชัยชนะ ในห้วงเวลาที่แสงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าเหนือนครเบอร์ลิน มีเพียงเสียงร้องตะโกนของเหล่าอัศวินแห่งอังกฤษที่ดังก้องกังวานไปทั่วสนาม แต่แล้วแสงตะวันสุดท้ายก็ได้สาดส่องลงมาที่บุรุษผู้หนึ่งนามว่ามิเกลโอยาร์ซาบัล เขาไม่ได้ปรากฏตัวในฐานะวีรบุรุษตั้งแต่เริ่มต้น หากแต่เป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในช่วงเวลาคับขัน ดังการแสดงที่รอคอยฉากสุดท้าย มากูกูเรย่าวาดลวดลายดุจศิลปิน ผู้บรรจงวาดเส้นสายด้วยฝีเท้า เขาตวัดบอลเรียดเข้าสู่ใจกลางพื้นที่สังหาร ซึ่งเป็นจังหวะที่หัวใจของแฟนบอลสเปนและอังกฤษเต้นระรัวลูกฟุตบอลถูกส่งลงมาสู่ปลายเท้าของมิเกล เขาก็รู้ได้ในทันทีว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญของเขา ช่วงเวลาที่เขารอคอยมานาน หลังจากต้องเผชิญกับบาดแผลฉกรรจ์และช่วงเวลาอันมืดมน ในช่วงพริบตา มิเกลได้บรรจงแปบอลด้วยปลายสตั๊ดอย่างนุ่มนวล แต่แฝงด้วยพลังและความเฉียบคม ลูกบอลกลิ้งเข้าสู่ก้นตะข่ายอย่างงดงาม ผ่านพ้นเงื้อมมือของจอร์แดนพิกฟอร์ด ผู้รักษาประตูที่เฝ้ารอคอยชัยชนะเช่นกัน และในวินาทีนั้น มิเกลก็กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง และนำพาเหล่าอัศวินแห่งแดนกระทิงดุคว้าชัยชนะในศึกยูโร สองพั พันยี่สิบสี่ ได้ในที่สุด ประตูชัยของมิเกลในค่ำคืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำประตู แต่เป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นยืนหยัดอีกครั้งหลังจากความเจ็บปวด เป็นเสียงกระซิบที่เงียบงันว่าเราจะกลับมาพังงาดอีกครั้ง จากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสเปน และสานต่อฟอร์มอันร้อนแรงในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ซึ่งตอกย้ำให้เห็นว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเอกเสมอไป แต่สามารถเป็นผู้ที่เข้ามาพลิกสถานการณ์ในยามที่ทีมต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชั่ววินาทีนั้นเสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วสนามโอลิมปิกสเตเดียม เสียงแห่งความยินดีของชาวสเปน ดังกึกก้องเหนือเสียงแห่งความผิดหวังของชาวอังกฤษ มันไม่ใช่แค่ประตูชัย แต่คือการกลับมาอย่างสง่างามของนักรบผู้เคยบาดเจ็บสาหัส เขาได้เขียนบทสรุปแห่งชัยชนะที่น่าประทับใจที่สุดในอาชีพการค้าแข้ง ด้วยการพากระทิงดุกลับมาครองบัลลังก์ยุโรปอีกครั้งในรอบหลายปี มิเกล โอยาร์ซาบัล